สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับจะเป็นกล้องของแบรนด์ Bushnell แบบรางเต็มนะครับรางรอบตัวนะครับ ตัวนี้ถ้าขยายก็ 3-9 เท่านะครับขนาดหน้าเลนส์ก็40 มิลนะครับ ตัวนี้นะฮะมีไฟ2สีเขียวแดงน้ำเงินปรับความเข้มของแสงได้5ระดับนะครับ เป็นแบบรางเต็มนะครับ ตัวกล้องนะฮะ ความยาวของตัวกล้องนะครับ31 cm นะครับ น้ำหนัก599 กรัมนะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์เนี่ย40 มิลนะครับสมาชิกนะครับ รางแบบรางเต็มแบบ20 มิล ว่าติดพวกอุปกรณ์เสริมนะตัวนี้นะ ฮะติดพวกเลเซอร์ไฟฉายนะครับ นะฮะ รางขนาด20 มิลตัวนี้เป็นตัวปรับนอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะตัวนี้ปรับสูงต่ำนะครับ ตัวนี้มีเลเซอร์แถมนะตัวกล้องเนี่ยแถมเลเซอร์ด้วยนะ เลเซอร์ชี้เป้า1ชุดนะครับนะฮะ เลเซอร์แดงนะด้านข้างก็จะมีตัวปรับซ้ายขวาเหมือนกันสูงต่ำตัวนี้นะฮะ มันมีปากแกแถมให้นะฮะปากแกแถมให้ นะครับตัวนี้อัตราขยายก็ 3-9 เท่านะครับนี่ปรับอัตราขยาย ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเส้นเล็งเส้นเล็งเขาจะมี5 2สีเนี่ยก็จะมีสีแดงเห็นไหม ก็จะมีสีเขียวสีแดงเนี่ย1-5นะครับ ปรับความเข้มของแสงได้5ระดับนะครับ นะตัวนี้เป็นช่องล้างถ่านนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้มีเลเซอร์แถมนะครับ ปรับเป็นตัวปรับนอกนะครับ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ เนี่ยที่นี้ก็สวยนะครับ นี่เขียวแดงนะครับนี่ เห็นไหมปรับเส้นเล็งได้เลยนะ นี่ครับเขียวแดงนะครับ นะครับ ตัวนี้รางเนี่ยนะครับ สำหรับรางนะฮะ รางชุดเนี่ยใช้งานได้2ขนาด ใช้ได้ทั้ง11ขนาด11มิลกับราง20มิลนะครับ สำหรับรางนะฮะฝั่งหนึ่งเป็น11มิลฝั่งหนึ่งเป็น20มิลถ้าจะเปลี่ยนเป็น11มิลก็คลายน็อตออกสลับรางก็จะเป็น20มิลนะครับ ใช้ได้งานราง2ขนาดทั้งราง11มิล20มิลนะครับตัวนี้นะรางเสริมนี่นะฮะ พร้อมเลเซอร์แดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับนี่นะครับ สำหรับชุดของแถมก็จะจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ก็จะมีฝานี่เห็นไหมฮะ เปิดปิดหน้าหลังนะครับ1เซตนะครับ พร้อมผ้านะครับ แล้วก็ปากแก L นะ2ชุดไอตัวนึงสำหรับปรับเลเซอร์ ไอตัวนึงสำหรับปรับรางนะครับ แล้วก็ฐานเนี่ย ฐานก็จะแถมให้2ชุดเหมือนเดิมนะครับ อย่างฐานเลเซอร์แดงนะฮะ ใช้3ก้อนเนี่ยแถมให้6ก้อน spare ให้นะครับ ตรงฐานกล้องเนี่ยใช้ก้อนแถมให้2ก้อนนะครับเป็นพานาโซนิก นะฮะ2ชุดนี้ก็ใช้เป็นหลายปีนะครับนะแถมฐานให้2ชุดนะ spare ให้นะครับ แล้วก็จะมีผ้า1ผืนนะครับแถมให้แล้วก็ ระดับน้ำตั้งกล้อง1ตัวนะครับของแถม ไฟฉายแรงสูงนะครับพร้อมกิ๊บเหน็บ สายชาร์จไฟบ้าน1เส้นนะครับนะฮะแถมให้นะครับของแถมครบชุด แล้วก็เลเซอร์แล้วก็โทษทีครับ ไอตัวนี้จะเป็น น้ำมันชโลมปืนนะครับ นะป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่นของอาวุธปืนนะครับใช้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับ1กระปุกแถมให้นะครับนะฮะ ก็สำหรับเงื่อนไขการรับประกันก็จะเหมือนเดิมนะครับสมาชิกนะครับ ก็สินค้าซื้อไปไม่ตรงปกนะฮะ ทางร้านอินดีรับคืนภายใน7วันนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่นี้นะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับ Bushnell 39339 Bushnell 3940นะครับพร้อมเลเซอร์ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับนะฮะติดต่อตามช่องทางนี้หรือว่าท่านไหนมีเวลาก็มารับชมสินค้าที่ร้าน ร้านเราจะอยู่ที่คลองถมนะตรงคลองถมเก่า ตรงตึกเศรษฐีวันพลาซ่านะครับถ้ามาไม่เจอก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นี้นะครับท่านสมาชิกนะครับ สำหรับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากกดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะฮะทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ